Apple เปิดตัว MagSafe Battery Pack ทางการแล้ว Apple ได้รับสิทธิบัตรเลนส์กล้องแบบ Periscope Apple เพิ่มการผลิต iPhone 13 มากกว่ารุ่นก่อน เวอร์ชัน RC ของ iOS 14.7 iPadOS 14.7 macOS Big Sur 11.5 ถูกปล่อยออกมาให้อัปเดตแล้ว ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผม แอดมินต้นกล้า Apple เปิดตัว MagSafe Battery Pack ทางการแล้ว ราคา 3,290 บาท สำหรับ iPhone 12 ทุกรุ่น อัปเดตวันที่ 14 กรกฎาคม 2021 Apple เปิดตัว MagSafe Battery Pack สำหรับ iPhone 12 iPhone 12 mini iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max สามารถจับจองได้แล้วบนเว็บไซต์ Apple ในสหรัฐอเมริกา ราคา 99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3,290 บาท มีให้เลือกเฉพาะสีขาว เริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2021 เป็นต้นไป MagSafe Battery Pack เป็นแบตเตอรี่สำรองหรือ Power Bank แบบไร้สาย เพียงนำไปแนบติดที่ด้านหลังของ iPhone 12 ก็สามารถเติมพลังงานให้กับแบตเตอรี่ของ iPhone ได้ทันที โดยมีขนาดแบตเตอรี่ 11.13 วัตต์อาวขณะที่ iPhone 12 มีขนาดแบตเตอรี่ 10.78 วัตต์อาวในระหว่างเดินทางหรือพกพา MagSafe Battery Pack สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ iPhone 12 ที่ 5 วัตต์ อย่างไรก็ตาม MagSafe Battery Pack สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ iPhone 12 พร้อมกับชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเองไปพร้อมกันได้ ผ่านอุปกรณ์ชาร์จ 20 วัตต์ ซึ่งจะช่วยให้ชาร์จ iPhone ได้สูงสุด 15 วัตต์ ที่มา Apple Apple ได้รับสิทธิบัตรเลนส์กล้องแบบ Periscope อาจนำมาใช้กับ iPhone ในปี 2022 Apple ได้รับสิทธิบัตรที่มีชื่อว่า Folded Camera แสดงให้เห็นการออกแบบโครงสร้างเลนส์กล้องแบบ Periscope ซึ่งคล้ายกับที่พบในสมาร์ทโฟน Android อย่าง Oppo แต่สิทธิบัตรของ Apple มีการวางเลนส์พับแบบปริซึม 2 ชั้น ปกติแล้วเลนส์ซูมต้องการระยะห่างที่แน่นอน และมักเรียกว่า Long Lens ในกล้องทั่วไป แต่ไม่สามารถนำมาใช้กับสมาร์ทโฟนได้ เพราะสมาร์ทโฟนเป็นอุปกรณ์ที่มีความบาง จึงมีการพัฒนาเลนส์กล้องแบบ Periscope ซึ่งช่วยให้โมดูลกล้องมีขนาดไม่ใหญ่เกินไป แต่สามารถซูมได้ไกลขึ้น และอาจทำให้ iPhone ในอนาคตสามารถซูม optical ได้สูงสุด 10 เท่า รายงานก่อนหน้านี้จากนักวิเคราะห์หมิงฉือกัว คาดว่า iPhone ในปี 2022 จะมาพร้อมเลนส์กล้องแบบ Periscope ซึ่งเป็นไปได้ที่จะถูกสงวนไว้เฉพาะรุ่น Pro เท่านั้น ที่มา 9to5Mac HomePod ได้รับซอฟต์แวร์ 15 เวอร์ชัน Beta 3 เพิ่มการรองรับ Lossless Audio Apple ปล่อยซอฟต์แวร์ 15 เวอร์ชัน Beta 3 ออกมาให้เจ้าของ HomePod และ HomePod mini ได้อัปเดตแล้ว ช่วยให้ลำโพงอัจฉริยะทั้ง 2 รุ่น สนับสนุนการสตรีมเพลงแบบ Lossless Audio ใน Apple Music ในวงเล็บสำหรับผู้ใช้งานที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple เท่านั้น ทั้งนี้ Apple เคยเพิ่มการรองรับ Lossless Audio ให้กับ HomePod ตั้งแต่การอัปเดตซอฟต์แวร์ Beta 1 แต่ไม่สามารถใช้งานได้จริง จนถูกถอดออกไปใน Beta 2 และกลับมาใช้งานได้อีกครั้งใน Beta 3 สำหรับผู้ใช้งาน HomePod และ HomePod mini สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ให้กับลำโพงได้จากอุปกรณ์ที่รันบน iOS 15 โดยทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ เข้าไปยังแอป Home คลิกไอคอน Home ที่มุมบนซ้าย เลือก Home Setting จากนั้นคลิกที่โปรไฟล์ของผู้ใช้งาน ใน Media ให้คลิกที่แท็บ Apple Music แตะปุ่ม Lossless Audio เมื่อมีการเล่นเพลงใน Apple Music จะสังเกตเห็นไอคอน Lossless ถ้าหากเพลงนั้นสนับสนุน Lossless Audio ที่มา 9to5 Mac Apple เพิ่มซัพพลายเออร์ Mini LED Display เพื่อรองรับความต้องการที่สูงขึ้นสำหรับ MacBook Pro รุ่นใหม่ Apple มองเห็นความต้องการที่สูงขึ้นสำหรับ MacBook Pro รุ่นใหม่ จึงเตรียมการรับมือด้วยการจัดหาซัพพลายเออร์ Mini LED Display เพิ่มขึ้นอีกราย อ้างอิงจากรายงานของ DigiTimes แหล่งข่าวในไต้หวันรายงานว่า Luxshare Precision Industry เป็นซัพพลายเออร์ Mini LED Display รายที่ 2 ของ Apple รับหน้าที่จัดหา SMT Surface Mounting Technology ซึ่งก่อนหน้านี้มีบริษัทไต้หวัน Surface Mounting Technology เป็นซัพพลายเออร์หลักในการจัดหา SMT สำหรับ iPad Pro รุ่น 12.9 นิ้ว และ MacBook Pro รุ่นใหม่ MacBook Pro รุ่นใหม่ถูกอ้างว่าจะได้รับการเปิดตัวในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาด โดยการออกแบบใหม่ไม่มี Touch Bar มาพร้อมกล้อง FaceTime HD ความละเอียด 1080p เพิ่มพอร์ต Thunderbolt USB-C เป็น 3 พอร์ต มีช่องอ่านการ์ด SD มาตรฐาน UHS 2 HDMI พอร์ต MagSafe สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ รองรับจอภายนอกหลายจอ และจะได้รับชิปประมวลผลรุ่นใหม่จาก Apple Silicon ซึ่งเรียกว่า M1X หรืออาจเป็น M2 ที่มา MacRumors Apple เพิ่มการผลิต iPhone 13 มากกว่ารุ่นก่อน 20% มั่นใจเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอน สำนักข่าว Bloomberg รายงานว่า Apple มองเห็นความต้องการที่สูงขึ้นสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ หรือที่เรียกกันว่า iPhone 13 Series โดยสั่งให้มีการผลิตในช่วงต้น 90 ล้านเครื่อง เพิ่มขึ้น 20%เมื่อเทียบกับการผลิต iPhone 12 Series ในปีที่แล้ว 75 ล้านเครื่อง เดบบี้ วู และมาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าว Bloomberg ยังสรุปรายละเอียดเกี่ยวกับ iPhone 13 ไว้ดังนี้ มีให้เลือก 4 รุ่น 4 ขนาดแบบเดียวกับ iPhone 12 Series มีอย่างน้อย 1 รุ่นที่ได้รับจอแสดงผล LTPO เพื่อรองรับอัตราการรีเฟรชแบบปรับได้ รอยบากบนหน้าจอเล็กลง ปรับปรุงการถ่ายวิดีโอและการปรับปรุงระบบ Optical Zoom อัปเกรดชิปประมวลผลแต่ยังอยู่บนพื้นฐาน 6 core แบบเดียวกับชิป A14 ไม่มี Touch ID บนหน้าจออย่างที่ลือกัน เปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ Bloomberg ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า Apple มีเป้าหมายลบรอยบากออกจากหน้าจอ iPhone อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แม้แต่ iPhone ในปี 2022 ก็เชื่อว่ายังคงมีรอยบากบนหน้าจอ แต่จะเล็กกว่ารอยบากหน้าจอ iPhone 13 ที่มา MacRumors เวอร์ชัน RC ของ iOS 14.7 iPadOS 14.7 macOS Big Sur 11.5 ถูกปล่อยออกมาให้อัปเดตแล้ว Apple ปล่อยซอฟต์แวร์เวอร์ชัน RC Release Candidate ของ iOS 14.7 iPadOS 14.7 macOS Big Sur 11.5 tvOS 14.7 และ watchOS 7.6 ออกมาให้อัปเดตแล้วสำหรับผู้ใช้งานที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple การที่ Apple ปล่อยซอฟต์แวร์เวอร์ชัน RC ออกมา หมายความว่ากระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้สิ้นสุดลงแล้ว และมีความพร้อมที่จะปล่อยเวอร์ชั่นสมบูรณ์ออกมาให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตในอีกไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า macOS Big Sur 11.5 เวอร์ชัน RC ได้รับการปรับปรุงบางอย่างในแอป Podcast และ Music รวมไปถึงการแก้ไขจุดบกพร่องเล็กน้อย และการปรับปรุงความปลอดภัย iOS 14.7 รวมไปถึงการแก้ไขจุดบกพร่องเล็กน้อย และการปรับปรุงความปลอดภัย iOS 14.7 RC และ iPadOS 14.7 เวอร์ชัน RC เพิ่มการรองรับ Apple Card Family พร้อมกับการปรับปรุงบางอย่างในแอป Podcast และ Music ขณะที่ iOS 14.7 RC เพิ่มการสนับสนุน MagSafe Battery Pack ที่เริ่มเปิดให้สั่งจองในสหรัฐอเมริกาที่มา OSX Daily ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ